ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่เป็นที่ปรึกษาทางด้านภาษีนะคะ แล้วก็แต่ตอนนี้กำลังจะไปศึกษาต่อเรียนต่ออะค่ะค่ะ ค่ะ รู้จัก Good Skin Lab นะคะ มาจากตัวโปรโมชั่นของบัตรเครดิตอะค่ะ คือได้รับโบรชัวร์ค่ะว่าให้มารับผลิตภัณฑ์ทดลองใช้อะค่ะ ก็เลยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ค่ะสำหรับ workshop ในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ทาง z-pore ทาง Good Skin Lab อะค่ะ ก็ให้คำแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะคะ ขั้นตอนต่างๆทำให้เราสามารถนำข้อมูลต่างๆ ที่ได้รับในวันนี้นะคะ กลับไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยได้อย่างถูกต้องถูกวิธีค่ะ ก็หลังจากที่ได้ z-pore นะคะ ก็รู้สึก ผิวของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเลยจากที่เราเคยมีปัญหาเรื่องผิวมันหรือว่ารูขุมขนกว้างนะคะ ตัว z-pore เนี่ยค่ะก็จะเป็นเนื้อครีมที่บางเบานะคะ ช่วยปกปิด ตัวรูขุมขนของเราอะค่ะทำให้หลังจากที่ทาไปแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนแป้งเคลือบบางๆอะค่ะก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนเรียบมากขึ้น แล้วก็นุ่มมากขึ้นเลยอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือผิวเราไม่มันเลยด้วยค่ะค่ะสำหรับ Good Skin Lab เนี่ยนะคะ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะลองเข้ามาทดลองใช้อยากให้มาลองทดลองใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงๆค่ะ หลังจากที่เราลองใช้แล้วอะค่ะ ก็จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเลยอะค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะพี่ๆน้องๆญาติๆนะคะ ช่วยมาโหวตให้หนุ่ยหน่อยนะคะอยากได้ iPad มากๆเลยค่ะ ช่วยโหวตกันนะคะ กดไลค์เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ